สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่องรถมือ สอง มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ วันนี้อยู่กับเป็นไทยเช่นเคย และสำหรับใครที่กำลังมองหารถ โฟร์ wheel ขนาดใหญ่นะครับที่ได้ฉายาว่า King of Off-Road นะครับ คันใหญ่ ขนเยอะนะครับ แล้วก็ประหยัดด้วย ผมมีมาแนะนำให้นะฮะสำหรับวันนี้ส่วนใครที่อยากจะติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามรับชมรถสวยๆ จากที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้ว ผมขอพาคุณผู้ชมนะครับไปชม Toyota Land Cruiser วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย สี่จุดสอง เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel ปี สองพันสอง คันนี้ครับ กับฉายาที่ได้ชื่อว่า King of Off-Road ครับ กับเครื่องยนต์ขนาด สี่พันสองร้อย ซีซี ด้านหน้าครับ ดุดันด้วยไฟหน้าขนาดใหญ่ เขาบอกว่า วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เนี่ยเป็นคู่แฝดกันนะครับกับ แอล เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ Cygnus นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าคือลายการผลิตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ อย่างคันนี้นะครับแต่งกระจัง Lexus นะครับ อ่า นี่ฮะ แล้วก็ไฟหน้านะครับขนาดใหญ่ นะ ดุดันเท่มากๆ แล้วถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะครับว่า คันเนี้ย วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย คันนี้นี่คือรถ โฟร์ wheel นะฮะที่เป็นรุ่นใหญ่เลยนะครับ และผมไปดูรีวิวของผู้ใช้จริงมา เขาบอกว่า วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เนี่ยถึงแม้ว่าจะเครื่องยนต์ขนาดใหญ่แรงม้าเยอะนะครับ แต่เวลาขับทางไกลหรือว่าขับในเมืองเนี่ย ประหยัดดีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ ใช้นะฮะสำหรับเขาบอกว่าการเดินทางไกลใช้ความเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะครับ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบถึงสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะเดี๋ยวเรามาดูกันรอบๆคันครับคุณผู้ชมว่าคันนี้สวยยังไงครับ นี่คือสีเดิมนะครับ แล้วก็การันตีว่าไม่เคยชนหนักไม่เคยคว่ำนะคันนี้ครับได้ล้อนะครับสี่เส้นเนี่ยนะฮะยางสี่เส้นเนี่ยถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละนะครับสำหรับยางครับเป็นยางปี สองพันสิบแปด นะครับระยะการใช้งานนะฮะโอ้โหได้อีกยาวเลยทีเดียวนะครับยางขนาดใหญ่ครับขนาด สองแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับมาพร้อมกับแม็กนะครับ นี่ มีครอบ Lexus ด้วยนะฮะคันนี้แต่ง Lexus นะครับในส่วนของระบบเบรกครับเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับอ่ะมาดูที่ด้านข้างครับคุณผู้ชมครับ สวยๆเลยนะครับบันไดข้างหล่อๆนะฮะแล้วก็เจ้าของเดิมนะครับติดกันศาสตร์มานะแหลกหลังคานะครับรองรับได้จุดละหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับสวยๆนะฮะคันนี้มาที่ด้านหลังกันบ้างนะครับอ้อผมลืมนะฮะอย่างที่บอกว่าคันนี้ไม่เคยชนหนักไม่เคยคว่ำสังเกตตรงนี้ครับกระจกนะครับรถปี สองพันสอง นะกระจกเดิมนะครับจากโรงงานครับผมโตโยต้านะครับมาบานนี้ด้านหลังนะครับก็เป็นโตโยต้าเหมือนกันนะครับนะมานี่คือสุดยอดนะครับของรถออฟโรดนะครับเห็นไหมฮะแต่ง Lexus นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมครับไปดูนะฮะห้องเครื่องที่ต้องบอกว่าสวยงามนะเป็นห้องเครื่องยนต์ที่สวยและก็ขุมกำลังของเขาเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกไปว่า สี่พันสองร้อย ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้าคุณผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วหลายๆคนบอกว่าเวลาที่เปิดฝากระโปรง Lexus เนี่ยจะต้องมีไม้หนึ่งอันนะครับเป็นไม้เท้ามาค้ำแต่คันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าโช้คดีมากนะครับและคันนี้คุณผู้ชมมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับไปจัดการมาให้เรียบร้อยในเรื่องของของเหลวอ่าขออนุญาตนี่ไปจัดการมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับซีลต่างๆนะครับ rack นะฮะ power นะอันนี้ของ วี เอ็กซ์ ร้อยแท้นะครับจัดให้เรื่องของอาน้ำมัน power นะครับเรื่องของของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะครับนี่น้ำมันเกียร์นะครับก็เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะบอกเลยว่าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับมาดูกันนะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สี่พันสองร้อย ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้ารหัส หนึ่ง เอช ดี เอฟ ที อี นะครับคือผมไปดูจากรีวิวคนใช้จริงเขาบอกว่าเครื่องยนต์ขนาดนี้แรงม้าขนาดนี้แน่นอนว่าเวลาลุยก็ลุยได้สะใจมากนะครับเวลาขับทางไกลนะครับหรือว่าขับในเมืองยิ่งขับทางไกลคุณผู้ชมใช้ความเร็วนะครับอย่างที่บอกระยะความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะครับเขาประหยัดนะถ้าเกิดว่ารถใหญ่เนี่ยวิ่งได้ สิบถึงสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยนะผมถือว่าประหยัดนะครับในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองทีเนี้ยเราไปดูภายในกันหน่อยครับว่าคันเนี้ยนะฮะภายในสวยขนาดไหนเจ้าของเดิมดูแลดีขนาดไหนคุณผู้ชมนะครับมาดูภายในกันครับคุณผู้ชมครับเปิดประตูเข้ามานะครับกระจกเป็นออโต้ทั้งสี่บานมี central lock มีล็อกกระจกนะครับพับกระจกได้นะครับซ้ายขวาแล้วมีปุ่มฉีดไฟหน้าด้วยนะครับถัดมาเบาะนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับคุณผู้ชมนะครับพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะแล้วคันนี้ครับระบบทุกอย่างนะครับใช้งานได้นะครับดูหน้าจอ นะครับดูหน้าปัดนี่เรือนไมล์นะครับปกติวัดรอบขึ้นปกตินะครับ ความร้อนขึ้นปกติเกณฑ์น้ำมันขึ้นปกติระบบไฟขึ้นปกติ นะครับอ่ะเสร็จแล้วมาที่แดชบอร์ดคุณผู้ชมคันนี้บอกเลยว่าแอร์เย็นมากเป็นแอร์แบบออโต้สังเกต แรงไม่แรงนี่ผมปลิวเลยนะผมบอกเลย เห็นหัวล้านผมเลยเนี่ยนะครับหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีน นะและความคลาสสิกของคันนี้คือตรงเนี้ยคือเดิมหมดเลยคุณผู้ชมนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเทปนะเออคือรถญี่ปุ่นนะมีทีวีด้วยนะฮะทีวี นะครับมีเทป เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับตั้งเวลาแล้วก็มีแอร์แถวสองด้วยแถวหลัง นะครับ นี่เกียร์เป็นแบบออโต้นะครับเกียร์ออโต้มี shift lock ให้ด้วยนะและเกียร์โฟร์ มีระบบตัด กำลังระบบตัดส่งกำลังด้วยนะครับ ทีเนี้ยนะฮะคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้ หลายๆคนนะครับบอกว่าโอ้โหรถมันใหญ่ขนาดนี้เป็นยังไง แน่นอนว่าด้านหน้านั่งสบายครับเบาะหนังนุ่มมากสีครีม นะครับ แล้ว headroom ค่อนข้างใหญ่ กว้างมากนะฮะสูงมาก headroom ทีเนี้ยนะครับผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งดับเครื่องก่อน นะแล้วไปดู ด้านหลัง นี่ ใหญ่มากๆนะฮะด้านหลังครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ใหญ่จริง นะครับใหญ่จริงกว้างจริง แล้วนะครับเบาะแถวสองเนี่ยสามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้ นะครับนี่จะเอาเย็นขนาดไหน นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วยเออเห็นไหมเห็นไหมขาผมบังหรือเปล่า วางแก้วให้สามใบนะครับแล้วก็นี่แถวสองปรับอุณหภูมิได้ นะครับปึ๊บ เสร็จแล้วครับ คันนี้คุณผู้ชม ติดฟิล์ม Hi-Kool ด้วยนะอืมฟิล์ม Hi-Kool ให้นะครับเย็นๆเลย สำหรับฟิล์มนะครับมาดูด้านหลังกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับว่า ข้างหลังเนี่ยเขาจะกว้างใหญ่ขนาดไหนครับอย่างที่บอกว่าใหญ่ขนเยอะนะฮะสำหรับ วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เนี่ยปกติเนี่ยมันจะมีเบาะสามแถวนะครับแต่เจ้าของเดิมเนี่ยเขาถอดไว้นะฮะแล้วใส่พรมกระดุมทั้งคันอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็คันนี้คุณผู้ชม ใหญ่มากกว้างมากครับเวลาที่คุณเดินทางไกลเนี่ยมีสัมภาระ นะครับใส่ตรงนี้โอ้โห ใส่มอไซค์ได้เป็นคัน นะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณไปแคมปิ้งนะครับหรือว่าไปแบบว่าไปท่องเที่ยวนะครับกับครอบครัว ตรงนี้สามารถนั่งปิกนิกได้เลย นะเอากับข้าวมานั่งทานตรงนี้ได้สบายๆหรือจะปูฟูกนอนก็ยังได้เช่นเดียวกัน นะครับใหญ่ขนาดไหนกว้างขนาดไหนมาดูกัน สำหรับคันนี้คุณผู้ชม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร นอนได้สบายๆครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่คือความใหญ่ของเขา และ นั่งครับ โอ้โห headroom สูงมาก นะครับ ถือว่า ความกว้างนี่สุดยอดนะครับ นี่แหละครับ ใหญ่ขนเยอะของแท้ครับ กับ วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่จุดสอง นะครับ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ ที่สำคัญใหญ่ขนาดนี้ประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็เจ้าของเดิมดูแลรักษาดี ยางนะครับ ใหม่ๆจัดให้นะครับ ระบบอะไรต่างๆ มงคลคาร์เซ็นเตอร์ดูแลให้เปลี่ยนของเหลวอ้อผมลืมบอกไปว่าคันนี้นะครับสายพาน timing เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ วันนี้ครับเป็นยังไงบ้างกับ Toyota Land Cruiser วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่จุดสอง เกียร์ Auto โฟร์ Wheel คันนี้ครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์นำเสนอนะครับให้คุณได้พิจารณาในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับคุณผู้ชมครับ ใครที่จะเป็นเจ้าของ King of Off-Road ใหญ่ขนเยอะประหยัดน้ำมันด้วยคันนี้ โทรเข้ามาครับ เบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์ดูแลนะครับ ให้เป็นอย่างดีเปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะครับ สายพาน timing เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ซีลต่างๆ เปลี่ยนให้เรียบร้อยยางนะครับ เป็นยางใหม่จัดให้สี่เส้นนะครับ ระบบต่างๆ ใช้งานได้ปกติ มงคลคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการครับ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม และอย่าลืมครับ ก่อนจากกันไปกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามรถสวยจากที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ